รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นมากเลยฟูนะคะ ยกกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ อาจารย์แพทย์ก็ทำโดยมือเบามากค่ะ สวัสดีค่ะ แอมมี่มัทวการนะคะ หรือว่าแอมมี่ The Voice ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะแอมมี่นะคะมีปัญหาเรื่องผิวหน้าโทรมค่ะ เนื่องจากด้วยทำงานหนักแล้วก็พักผ่อนน้อยเนาะแล้วก็บวกกับอายุที่แบบ 30 อัพแล้ว ก็เลยต้องหาอะไรมากู้หน้าด่วนๆเลยค่ะ ค่ะหลังฉีด Radiesse ไปแล้วนะคะ รู้สึกว่าผิวหน้าดีขึ้นมากเลยค่ะ แล้วก็ฟูนะคะ จากที่ตอนแรกกังวลเรื่องแบบร่องแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนนี้ร่องแก้มก็ฟูขึ้นมาแล้ว แล้วก็อีกอย่างที่เห็นได้ชัดก็คือแก้มที่ย้อยอะค่ะ ตอนนี้มันยกกระชับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ตอนที่ฉีดนะคะก็ไม่รู้สึกเจ็บจนขั้นทนไม่ได้นะคะมันอาจจะมีแบบนิดนึงค่ะที่รู้สึกแต่ว่าอาจารย์แพทย์ก็ทำโดยมือเบามากค่ะ ก็นอนให้คุณหมอฉีดสบายๆเลยค่ะ ก็คือถ้าเป็นเรื่องของฟิลเลอร์แล้วนะคะ ต้องยกให้ที่นี่เท่านั้นค่ะ Mek Clinic ค่ะ เพราะว่าคุณหมอเป็นอาจารย์แพทย์แล้วก็มั่นใจได้เลยค่ะ ว่าที่นี่จะต้องออกมาดีแน่นอนค่ะ จากที่ทำไปแล้วนะคะ ประมาณ 5 สัปดาห์นะคะ มีคนทักรอบตัวทักเยอะพอสมควรว่าไปทำอะไรมาหน้าดูแบบกรอบหน้าชัดขึ้น แล้วก็แบบหน้าอิ่มหน้าฟูหน้าดีขึ้นมากเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องผิวหน้าหรือว่าไม่มั่นใจตรงจุดไหนบนผิวหน้านะคะ แอมมี่ขอแนะนำให้มาปรึกษาคุณหมอที่นี่นะคะ Mek Clinic ค่ะแอมมี่คิดว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ทุกคนน่าจะได้ความพึงพอใจกลับไปไม่มากก็น้อยแน่นอนค่ะ มี่กล้าเรียกว่าสิ่งนี้ให้รางวัลชีวิตแก่แอมมี่ได้เลยค่ะ และเพื่อนๆก็สามารถมอบรางวัลชีวิตดีๆแบบนี้ให้กับตัวเองได้นะคะ Rewarding Your Life at Mek Clinic ค่ะ